หม้องปลูกคุ้มแล้งมันแคบ เฮ็ดซอยกันแม่ปลูกไว้นำรอนั่นละต้นกล้วยกับงัวก็กินจ้อย ก็ หลายๆก็หารุ่นก็เฮ็ดอีกขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ
ประชาชนค่ะตระหนักถึงความสำคัญของการคัดแยกขยะที่ต้นทางนะคะแล้วก็นะคะวันนี้มีกิจกรรมดีๆค่ะเช่นเคยค่ะก็จะขออนุญาตนะคะแนะนำผู้บริหารจากทางด้านเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดค่ะท่าน
เออได้เคยมาหรอจะได้เนาะสถานที่ดีบัดนี้ เนาะเราอันนี้แหละ บ่บ้านแม่สำเนียงกับบ้านนี่ล่ะ บ่ บ่บ้านแม่จำเนียงกับบ้านตุ้ยนี่ล่ะเอ้าสองบ้านนี่ล่ะใส่กันอยู่นี่ล่ะเอ้า นะครับ เมื่อตะกี้มีสามแยกเนาะสามแยกที่ ที่ขายผักขายหยังของเฮาไหมพอดีบ่มีสำหรับโครงการในเรื่องของ พัฒนารักษาความสะอาดของทางเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดวันนี้ในเรื่องของ สาม อาร์ กับเรื่องของ สาม อาร์ เมื่อกี้เมื่อกี้ได้พูดถึง เอ่อเห็นเห็นฝ่ายตุ้ยบอกเมื่อกี้ได้ได้เล่าถึงประสบการณ์ของของโครงการสสที่ที่ปลูกพืชปลูกผักอะไรต่างๆนะเห็นบอกว่าบางอย่างก็ไปได้ดี แต่เพิ่นก็ ก็ขอปุ๋ยต่อเด้เจ้าของโครงการขอปุ๋ยต่อ ได้ยินอยู่ขอปุ๋ยต่อว่าซั่นต้นไม้มันตายแล้วนะบ่มีปุ๋ยเนี่ยเนาะผมว่านั่นละมันต้องไปนำกัน แล้วปุ๋ยให้ครั้งเดียวก็บ่ใหญ่เด้แม่นบ่ทำเป็นอาชีพเสริมเป็นอาหารแหล่งความมั่นคงทางด้านอาหารก็ว่าไปแล้วชุมชนศรีอุดมก็ทำได้ดีมากๆสำหรับเรื่องเราเน้นในเรื่องนี้มา มาโดยตลอดในเรื่องของ สาม อาร์ การลดการ reuse recycle นี่แหละ สาม อาร์ นี่แหละทำไมเรามาเน้นกลับมาเรื่องนี้อีกครั้ง สาม อาร์ คืออะไรต้องทำแบบไหนบ้างทำอะไรบ้างทุกท่านเป็นวิทยากรได้หมดเลยแต่นี่ขยะอินทรีย์จริงๆเราเราเริ่มทำเรื่องของขยะอินทรีย์เนี่ยมาพอสมควรแล้วนะฮะมาพอสมควรแล้วไม่ว่าที่ บขส ที่ธนครที่จันเกษมอะไรต่างๆเนี่ยเราเริ่มมาพอสมควรแล้ว ทีนี้เนี่ยเรามาลุยกับศรีอุดมซึ่งขยะอินทรีย์คือคืออะไรหลายๆท่านทราบอยู่แล้วว่าขยะที่เป็นพืชผักสวนครัว พืชผักเปลือกผลไม้เปลือกอะไรต่างๆขยะเปียก ขยะเปียกนั่นเองนะครับว่าขยะตรงนั้นเนี่ยถ้าพูดถึงนะขยะอินทรีย์เนี่ยผมว่ามันมีเป็นมลภาวะ เป็นพิษเป็นมลภาวะทาง สุขอนามัยเนี่ยขยะทั่วไปเนี่ย มันเกิดพิษกับเราไหมในเบื้องต้นผมว่าเกิดพิษกับเราในเรื่องของความสกปรกแค่นั้นเองขยะทั่วไปนะสกปรก สักก็จะเป็นแหล่งสะสมเชื้อโรคก็ว่าไป ผมว่ามันเกิดขึ้นกับเราโดยทันทีมากกว่าขยะทั่วไปซะอีก แล้วต่อไปขยะอินทรีย์นี่แหละเป็นขยะที่จะเกิดผลอย่างที่ผมบอกนะว่ามันเกิดผลกระทบเร็วเปลี่ยนเลยอ่ะ ลองดูว่ากลิ่น กลิ่นกลิ่นเหม็นกลิ่นเน่าบูดของอาหารเนี่ยอยู่ในบ้านเราเนี่ยหรือการจัดการไม่ดีเนี่ย เราเราไม่พึงประสงค์แน่เราไปทิ้งหน้าบ้านมัดใส่ถุงทิ้งทิ้งไปทิ้งไปทิ้งไปให้ออกจากบ้านเรา ทีนี้มันไปกองที่ไหนก็ไปกองที่โรงงานกำจัดขยะ โรงงานกำจัดขยะตอนนี้นะของเทศบาลเอง เครื่องไม้เครื่องมือที่เรา ที่เรา ทำมาผลิตมาตั้งแต่เริ่มต้นเนี่ยคือร้อยตันต่อวันนะร้อยตันต่อวันแต่ตอนนี้ทำไปทำมาด้วยคุณภาพไม่ใช่เรื่องอายุต่างๆของเครื่องจักรเครื่องไม้เครื่องมือตอนนี้มันทำเต็มที่เต็มประสิทธิภาพมันแค่ ค่อยๆย่างครับค่อยๆย่าง มันก็เลยเริ่มที่กองขยะของเราสวยงามเริ่มที่มีขยะสะสมบ้างนะเริ่มที่กองขยะทิ้งเหมือนเมื่อก่อนบ้างปลายทางเนี่ยทางกองขยะเนี่ยทางที่โรงงานจะต้องจะต้องปรับปรุงคุณภาพแบบไหน แต่ไงปรับปรุงไงก็ไม่ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมสองเราจะต้องทำอย่างไรให้ขยะลดปริมาณขยะต้นทางให้ได้ เราทำมาตลอดนะฮะไอ้ สาม อาร์ เราทำมาตลอดแต่ทุกครั้งจะเป็นขยะทั่วไปขยะมีพิษขยะติดเชื้อขยะทั่วไปเศษกล่องเศษ อะไรต่างๆที่เรานำกลับมาใช้ใหม่ได้อันนั้นคือทุกครั้งที่เราทำ
สองสามค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตนิ่งไว้ก่อนนะคะ ค่ะ กดไลค์ให้ด้วยนะคะเอากดไลค์ค่ะ พร้อมนะคะ หนึ่ง สอง สาม ค่ะ
ตัวอีกครั้งหนึ่งค่ะณภัทรอร ลือขุนทศนะคะ เป็นผู้อำนวยการส่วนสิ่งแวดล้อมจากสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ วันนี้มาพร้อมกับทีมงานอีกสองท่านค่ะ ท่านที่หนึ่งค่ะคุณ
สวัสดีครับนายทิเบศ อินทวันครับนักวิชาการสิ่งแวดล้อมครับ
เรียกสั้นๆว่าน้อง ค่ะ โอ้ยทำไมมีเสียงเฮด้วยอ่ะ ที่เราสวัสดีเมื่อกี้ไม่มีใครปรบมือต้องเรียกเสียงปรบมือและอีกท่านหนึ่งค่ะ คุณ
ครับ สวัสดีครับ ผมนายวัชรพล ศศิวัชรันครับ เจ้าหน้าที่ประสานงานโครงการชื่อเล่นชื่อตีครับ
เอ้าทำไมมีเสียงเฮอีกแล้วคือเป็นจังสั้นนะคะ วันนี้อยู่กันแบบกันเองนะคะ แต่สิ่งที่ต้องการก็คือรอยยิ้มจากทุกท่านนะคะ ง่ายๆค่ะ เราไม่มีเรื่องอะไรยากเลย สาม อาร์ เมื่อสักครู่ท่านรองบอกแล้วว่าทุกท่านรู้อยู่แล้ว